ศูนย์เรียนรู้ที่เดียวในโลกลาเป็นที่มาของดินแดนแห่งวิถี ผู้ผู้สร้างคือนามดินแดนนี้เป็นถิ่นที่อยู่โทเปียแสนวิไล ธรรมชาติที่มีแสนสวยสดพืชทั้งหมดในสายสายน้ำใส รวมกันสร้างช่วยกันคิดทำด้วยใจ จึงสดใสสวยงามตระการตา อยากเชิญชวนทุกท่านมาที่นี่มีสิ่งดีมากมายให้ศึกษา ทั้งปุ๋ยหมักปลูกผักและทำนา ลองสักคราพึ่งพาตนด้วยตนเอง ธรรมชาติที่นี่แสนสวยสดพืชทั้งหมดไร้สารสายน้ำใส รวมกันสร้างช่วยกันคิดทำด้วยใจ จึงสดใสสวยงามตระการตา
โรงเรียนบ้านคลองเหนก เด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ได้ความรู้กับการหมักปุ๋ยค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ ของพืชพันธุ์สัตว์เอ้ยผักต่างๆค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ชื่ออะไร ลักษณะเป็นยังไงบ้างค่ะ หนูจะเอาความรู้ที่ได้จากบ้านพรผู้สร้างกลับไปทำที่บ้านตัวเองค่ะ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ขอบคุณนะคะพรผู้สร้างแล้วก็คณะวิทยากรทุกท่านเลยนะคะ ที่วันนี้ได้ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้ความสนุกสนานและที่สำคัญเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ดีไหม ดีบรรยากาศดีนะคะ รู้สึกเป็นกันเองมีความอบอุ่นนะคะ เมื่อเรามาถึงเนี่ยเราก็คาดหวังเอาไว้นะคะ ว่าที่นี่เนี่ยจะให้ความรู้ให้ความบันเทิง แล้วก็ให้สาระต่างๆ ในที่ที่โรงเรียนเราไม่มีนะคะ มาถึงปุ๊บเราก็พบว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้ก็ตรงตามการคาดหวังของเรานะคะ ที่นี่มีทุกอย่างที่เราอยากจะให้เด็กได้เรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง พืชนะคะ พืชบางชนิดที่เรายังไม่เคยเห็น เราก็ได้มาเห็นอ่ะเด็กๆเห็นองุ่นยังลูกเห็นยัง เห็นแล้วนะคะ เห็นกระหล่ำดอกใหญ่ๆที่เหมือนเราเคยเห็นที่มือที่เราไปเหนือนะคะ เราถึงจะเห็นอย่างเงี้ย แต่พอมาที่นี่เราก็ได้เห็นนะคะ ต้องขอชื่นชมความสะอาดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่สะอาดมาก แล้วก็วิทยากรเนี่ยนะคะ ให้การดูแลทั้งคณะครูแล้วก็เด็กนักเรียนเป็นอย่างดีนะคะ โอกาสหน้านะคะ ถ้าโรงเรียนมีโอกาส โรงเรียนก็จะมาทัศนศึกษาที่นี่อีกนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งทีมงานทั้งเจ้าของกิจการที่นี่ด้วยนะคะ ที่สามารถสร้างสิ่งดีๆนะคะ เพื่อที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับนักเรียนให้กับชุมชนเป็นตัวอย่างนะคะ หลายๆหลายๆหน่วยงานคิดว่าก็น่าที่จะมาเที่ยวชมบ้างแล้วเยอะแล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะเห็นในเพจก็ติดตามในเพจแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้พรผู้สร้างเนี่ยได้สามารถสร้างผลงานดีๆสมชื่อผู้สร้างตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากเชิญชวนทุกท่านมาที่นี่มีสิ่งดีมากมายให้ศึกษา ทั้งปุ๋ยหมักปลูกผักและทำนา ลองสักคราพึ่งพาตนด้วยตนเอง ทำผู้สร้างจึงอยากจะแบ่งปัน ให้ทุกท่านเป็นแนวทางในทุกสิ่ง หากน้อมนำคำพ้องมาทำจริง ทุกทุกสิ่งจะพึ่งตนได้ยั่งยืน